Design Collection เนี่ยเป็น Product ที่เราพยายามจะสื่อถึงสิ่งที่มีอยู่จำนวนจำกัด แล้วเรา select มาอย่างดี
มันจะมีความท้าทายในแง่ว่าเราจะต้องร้อยเรียงทุก park อะค่ะให้มันเป็นคอลเลกชันเดียวกัน
ทุกอย่างเนี่ยมันถูกรังสรรค์มาจาก passion ของทุกคนที่ทำ
คือไลฟ์สไตล์เนี่ยพี่ว่ามันเกิดจากการเดินทางของชีวิต การผสมผสานสิ่งของที่เกิดขึ้นจากการเดินทาง journey ตั้งแต่เข้าประตูมาจนถึงเขาถึงห้องนอนเนี่ยมันบ่งบอกชีวิตในภาพกว้างของเขาว่าชีวิตเขาเดินทางไปไหนมาบ้าง วันหนึ่งเขาทำอะไร เขาเป็นใครเขาอยู่ที่ไหน มันคือการผสมผสานความเป็น originate ของธรรมชาติเข้าสู่คอลเลกชันทั้งหมดที่เรามี โดยที่แตกออกไปตาม location นั้นๆ ด้วย core concept fundamental เดียวกันเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของความเป็นธรรมชาติ
คำว่า park ค่ะมัน represent ความสมบูรณ์แบบ ความสะดวกสบาย การใช้ชีวิตที่ลงตัวนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่ perfect เราตั้งใจเลือกตั้งแต่ดีไซเนอร์ที่จะมาร่วมงานกับเราแล้วค่ะ เรามองแล้วว่าดีไซเนอร์ที่จะมาร่วมงานกับเราอะค่ะ เขาจะสามารถที่จะทำให้ห้องนั้นนะคะ มีชีวิตชีวา แล้วก็เป็นบุคลิกของคนคนหนึ่งที่เราตั้งโจทย์กันขึ้นมาได้นะคะ เราคัดสรรแล้วว่ามันจะต้องคู่ควรกับคำว่า Park Design Collection
คือเราสร้าง character ของแต่ละห้องขึ้นมา อุ้มมองว่ามันเป็นการ tailor made ที่มันไม่เหมือนคนอื่น ทุกคนมักจะมี memory แล้วก็ story ของตัวเองเสมอ เหมือนกันคงเป็นคำว่า timeless เป็นดีไซน์ที่อยู่ไปแล้วไม่เบื่อ แต่ว่าความแตกต่างก็คงจะเป็นลูกเล่นในงานดีไซน์ของแต่ละบุคลิกแล้วก็แต่ละ location แต่ละไลฟ์สไตล์ที่เราจะเอามาขยายความเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
Park Origin Collection ในมุมมองพี่ที่บอกว่าเป็น one and only ก็คือมันเป็น destination ที่ถูก tailor based on location นั้นๆ โดยเฉพาะ